ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 เอาครับ เอาครับ เอาครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ ใครจะตกรอบ ใครจะตกรอบสองคน ใคร ใครอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วคนที่ตกรอบก็คือ น้องนิวกับน้องณภัส ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง เอาครับ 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 เอาไปครับ ไปครับ เหลืออยู่อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว ใครได้หรือเปล่า โอ้ แล้วคนที่ตกรอบก็คือมิกนั่นเอง ใช่หรือเปล่าครับ ใช่หรือเปล่า ตัวนี้สามารถนั่ง ได้อ๋อ มีคนนั่งแล้ว โอ้โห มิกครับ ตกรอบนี้จนได้
มีกระตก
ใช่ใช่ เอารอยรอยกระทงรอยกระทงลงวันวันสงกรานต์คนเดียว เอาครับ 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 อุ้ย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 ใคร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 ตก A B C นะครับ ตกรอบ อย่าเพิ่งกระโดดลงจากม้านะครับ อย่าเพิ่งกระโดดลงจากม้า ให้เขาทำการออกเกมให้เรียบร้อยก่อน นี่ครับ A B C ตกรอบ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอ่ะมะละกอมะละกอมะละกอเอาส้มส้มส้มเอากล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิลมะละกอส้มกล้วย เอาครับ ไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ น้องอะไรนะ ปะอะไรนะอะไรนะเสื้อแดงอะตกรอบ Happy birthday Happy birthday to you to Happy birthday to you อ่ะต้องเดินเป็นวงกลมนะครับ ห้ามยืนอยู่กับที่นะครับ น้อง CK นะครับ CK นะ CFK นะ Happy birthday to you Happy birthday เอาครับ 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 อุ้ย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  น้องไอหัวเขียวนะครับ ตกรอบหมีภู อ้าวมันแน่นอกต้องยกออก จะบอกเอาไว้เอาไว้เอาไว้ก็ไว้ตลอดอ่ะมันแน่นอกต้องยกออก เอาครับ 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 ใคร ใครได้ ใครได้ อุ้ย น้อง TSX นะครับ ตกรอบเฉยเลย มนพระอาจารย์ธรรมโชติสระระทิ้งบทเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ วังต่อก้อนทัพพม่าทางน้อยใหญ่ที่ขบเหงน้ำใจปนข้าเบกกูยิง เอ้าบางระจันบางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12อ้าว น้องใบหม่อนฟาวใช่ไหมเมื่อกี้น้องใบหม่อนนะครับ ดันไปขึ้นก่อนเสียงปืนนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับโอ้โหนิดเดียวเองครับ ก็เลยได้ที่2ไปนะครับ แล้วส่วนคนที่ได้แชมป์ครับก็คือน้องคนนี้ครับ CTK นั่นเอง
CFK ไม่ใช่หรอ
CFK แล้วนี่ก็คือผู้ที่ชนะเลิศอันดับที่1ครับ น้อง CFK ใครอยากเข้าร่วมกิจกรรมกับพวกเรามาพบกันได้นะครับ